ปรับเปลี่ยนความคิดกับอาจารย์ไวท์ ไววิทย์ เพื่อให้คุณได้พบกับตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
พี่แม่ครับ
ครับผม
น็อตพยายามตั้งเป้าหมายมาหลายปีแต่ไม่สำเร็จสักทีปีนี้ตั้งใจอยากทำให้สำเร็จพอจะมีคำแนะนำไหมครับ
อ่าทุกปีเราก็จะต้อง revolution ตัวเองนะว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องปฏิวัติตัวเองกันสักหน่อย แล้วก็ส่วนใหญ่ตั้งใจแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีพอสิ้นปีก็จะรู้สึกแบบผิดหวังในปีที่ผ่านมาเนาะ
อืม
มาวันนี้ผมจะให้ หก เคล็ดลับที่จะทำให้เราตั้งเป้าหมายสำเร็จครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับ เวลาเราตั้งเป้าหมายเราต้องให้มันชัดเจนและเจาะจง ความหมายคืออย่างเช่นหลายคนบอกว่าฉันอยากจะสุขภาพแข็งแรง ฉันอยากจะรูปร่างดี ขอถามก่อนมันชัดเจนเจาะจงไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่เจาะจง ถ้าจะเจาะจงกว่านั้นคือ ฉันจะต้องลดน้ำหนัก สมมติลดน้ำหนัก สิบ กิโลให้ได้ ภายในระยะเวลา หก เดือน หรือหลายคนบอกว่าผมอยากรวย เอาคำถามชัดเจนไหม
ไม่ค่อยชัดเจน
ฉะนั้นถ้าจะชัดเจนเจาะจง เราต้องบอกกับตัวเองว่าเราจะเก็บเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท อย่างน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น ฉะนั้นเราต้องเขียนเป้าหมายนั้นให้ชัดเจน และที่สำคัญคืออย่าให้เป้าหมายนั้นน่ะมันยากเกินไป เพราะเมื่อไหร่ถ้าเป้าหมายมันยากเกินไป
อืม
เราจะรู้สึกท้อ แต่คำถามต่อมาคือ แต่เป้าหมายผมมันใหญ่อะผมอยากให้เป้าหมายใหญ่ผมสำเร็จ อย่างเช่น ผมอยากจะมีเงินเก็บเกิน สองล้านบาทให้ได้ ถ้าเราเป้าหมายใหญ่ เราลองซอยเป้าหมายใหญ่ของเราอะให้เป็นเป้าหมายเล็กลงเล็กลงได้ไหม อย่างเช่นนะครับ สมมุติเราตั้งเป้าว่าเราจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลในเวลา หก เดือนดูเยอะ แต่ถ้าเราซอยล่ะ เหลือเดือนละ หนึ่ง กิโลครึ่ง
อืม
หรือเดือนละ สอง กิโล เฮ้ย มันมันเริ่มไม่ยากแล้วนี่หว่า
ใช่
หรือถ้าสมมติเดือนละ สอง กิโลเรารู้สึกว่ามันยังยากอยู่ ลองซอยเหลืออาทิตย์ไหม อาทิตย์ละ สี่ ขีดอะเฮ้ยอาทิตย์ละ
อืม
สี่ ขีดยังพอไหวนี่ ถ้าเราอดแป้ง อดมัน อดข้าวหน่อย ออกกำลังกายหน่อย เฮ้ย โอกาสที่มันจะได้เริ่มมาละ ฉะนั้นถ้าเป้าหมายเราใหญ่ ซอยเป้าหมายเราให้ทำไมครับ เล็กลง ถ้าเป็นไปได้ซอยจนเป็นรายวันเลยนะครับ พอรายวันปุ๊บเราเก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวเป้าใหญ่เราจะสำเร็จเองครับ ขั้นที่สามเลยครับ วางแผนกำหนดระยะเวลาให้ที่ชัดเจน จำประโยคนี้เลยครับ ที่เก่าเวลาเดิม ความหมายแปลว่าอะไร สมมติเราจะออกกำลังกายนะครับ เรากำหนดเลย เวลานี้เท่านั้น เช้าทุกวัน ทุกวันเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย ช่วงแรกทรมานมาก แต่ถ้าเราทำที่เก่าเวลาเดิมทุกๆวัน ทุกๆวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือน มันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยใหม่ของเราครับ หรือช่วงแรกเราบอกว่าเราจะเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท โอ้โห ช่วงแรกอาจจะฝืนยาก
อืม
แต่ถ้าเราเก็บทุกวัน หนึ่งเดือน เราจะมีนิสัยเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท ลองทำดู ทำให้สม่ำเสมอที่เก่าเวลาเดิม จำไว้ครับ ข้อที่สี่นะครับหมั่นติดตามและประเมินผลทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนกลับมานั่งเช็คตัวเองว่าไอ้เป้าหมายที่เราวางไว้อะเราทำไปถึงไหนแล้วมีอะไรคืบหน้าไหมข้อที่ห้าหาแรงบันดาลใจสนับสนุนการลงมือทำตัวเองบ้างฉะนั้นเราควรจะต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆถ้าเราทำถึงเป้าเล็กๆของเราหัดชมตัวเองด้วยเฮ้ยเราทำดีมากเลยเฮ้ยวันนี้เราทำได้หัดชื่นชมหัดให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับและข้อที่หกถ้าเราพยายามทำแล้วมันไปไม่ถึงเราต้องรู้จักทำไมครับพลิกแพลงบ้างรู้จักยืดหยุ่นบ้างปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสมกับสถานการณ์บ้างนะครับอย่างเช่นเราพยายามจะตื่นตีห้าออกกำลังกายแต่ปัญหาตามมาคือเราไปทำงานไม่ทันงั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นเฮ้ยไปออกกำลังกายตอนกลางคืนได้ไหมหรือหาที่ออกกำลังกายที่ที่ทำงานดีได้ไหมนะครับฉะนั้นทบทวนหกขั้นตอนขั้นที่หนึ่งตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเจาะจงเป็นตัวเลขที่ชัดเจนข้อที่สองแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้ซอยเล็กเป็นเป้าหมายเล็กลงเล็กลงเล็กลงขั้นที่สามวางแผนลงมือทำที่เก่าเวลาเดิมขั้นที่สี่ติดตามประเมินผลตรวจสอบความคืบหน้าขั้นที่ห้าเราควรจะต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและข้อที่หกปรับเปลี่ยนแผนยืดหยุ่นให้เหมาะสมตามข้อจำกัดในชีวิตของเราเป็นกำลังใจทุกคนในปีใหม่ปีนี้ใครตั้งเป้าหมายไว้ขอให้ทุกเป้าหมายที่เราตั้งไว้ประสบความสำเร็จครับสู้ๆครับผม
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ